สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์สูตรวิธีการทำชาเขียวสูตรนมไม่ใส่ครีมเทียมแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ใส่ผงใบชาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ จิ๊บจะใช้กาชงชาแบบนี้นะคะ ใส่น้ำร้อน 180 ml ค่ะ คนชานิดหน่อยค่ะ แล้วก็พักชาไว้ 1-2 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปกรองชาจะได้ชาประมาณ 150 ml ค่ะ แล้วใส่นมข้นหวาน 60 ml ค่ะ เราจะใช้ความหวานจากนมข้นหวานนะคะ แล้วใส่นมข้นจืด 60 ml ค่ะ เราก็จะใช้ความมันจากนมข้นจืดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่พอดีลูกค้าขอน้ำตาลเพิ่ม 1 ช้อนนะคะ จิ๊บเลยใส่ให้เป็น 1 ช้อนค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนำไปเทใส่แก้ว 22 ออนซ์ใส่น้ำแข็งให้เรียบร้อย ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟชาเขียวหอมๆแล้วค่ะ สูตรนี้รับรองอร่อยเข้มข้นหอมมันนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันนะคะทำกินหรือทำขายก็ได้ค่ะทำง่ายมากๆเลยค่ะ